วันนี้วันลอยกระทงนะ หาเอเทนไม่เจอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาช่วย
คนละหนึ่งแท่งฟรีนะครับผมตอนนี้เหลือรสสตรอเบอรี่
แจกไอติมดีกว่า
สนุกไหม
ให้เด็ก
ลอยกระทิง
กระทง
กระทงที่ฉันคิดไว้ เอเทน ลอยยังไงครับวิธีการบอกหน่อย
การอารมณ์
เอาลงสวยๆนะ
วันนี้มาลอยกระทงปี 2568 ค่ะ นี่คือวิธีการลอย นี่คือลอยกระทง ว้าย